สวัสดีครับ ถ้าบุคคลที่ไปนั่งอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ บอกว่าหวังดีกับ เจ้าหญิงเคทจริงๆนั้น ขอโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องได้ไหมครับ ทั้งสามีภรรยา ให้กับ father mother ของเจ้าหญิงที่อังกฤษตรวจสอบก่อนครับ ถ้ากล้าให้ตรวจสอบก็จะกล้าให้ไปขับรถให้กับเจ้าหญิง เพราะฉะนั้น บุคคลไหนที่จะไปขับรถให้กับเจ้าหญิงที่โรงเรียนนานาชาตินะครับ ต้องยินดีให้ตรวจสอบข้อมูลทุกคนทั้งหมด ทั้งเครือญาติด้วยนะครับ และต้องให้ตรวจสอบได้ตลอดเวลาครับ เพราะเจ้าหญิงเป็นลูกของพระราชินีนะครับของอังกฤษ สมมตินะครับ ถ้าเจ้าหญิงจะมาเรียนที่โรงเรียนนานาชาติภูเก็ตนะครับ ทุกคนต้องได้รับการตรวจสอบ ทั้งคนในครอบครัวและเครือญาติของบุคคลที่ไปขับรถให้ครับ ตำแหน่งที่เอามาการันตีใช้ไม่ได้ครับ เพราะเราต้องยินดีให้ผู้ปกครองเขาตรวจสอบครับนะครับ เราต้องยินดีให้พระราชินีแล้วก็พระราชาหรือเสด็จปู่เสด็จย่าของเจ้าหญิงนั้นตรวจสอบ เพราะพระองค์นั้นเป็นบุตรสาวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมาอยู่กับพี่ชายน้องชายก็ตามแต่ครับ แต่ก็ต้องให้ได้รับการตรวจสอบครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีบุคคลสำคัญต่างประเทศมาเรียนในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องให้เขาตรวจสอบนะครับ เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองนะครับ สบายใจของพ่อของแม่ของเด็กคนนั้นนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเจ้าหญิงแล้วเนี่ยต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ทั้งตระกูลเลยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้นโยบายนี้ครับ สวัสดีครับ รอไหมครับเข้าใจผม ถ้าจะใช้ตำแหน่งค้ำเนี่ย เดี๋ยวผมเอาตำแหน่งของเจ้าหญิงสเปนครับ <laughs> ได้ไหมครับ สวัสดีครับ ชอบรถสีไหนเอ่ย ชอบสีขาวใช่ไหมครับ ถ้าไปจากบ้านพรเนี่ยก่อนถึงเมือง โรงเรียนอยู่ขวามือครับ ผมไปมาแล้วโรงเรียนนานาชาตินั้นครับ ไปทำอะไรเราจำไม่ได้เหมือนกันครับ ไปส่งสินค้ามาครับ ตอนนั้นทำงานวัสดุก่อสร้างอยู่ที่ภูเก็ตครับ ถ้าไปจาก กระทู้เนี่ยครับเลี้ยวตรงสามแยกสนามกอล์ฟนะครับ ไม่รู้ว่าตลาดน้ำตรงนั้นเสร็จหรือยังครับ ตอนนั้นกำลังสร้างอยู่นะครับ บ้านพรถลางเนี่ย ผมมี บุคคลที่ผมให้ความเคารพที่ผมเรียกว่าพ่อเนี่ยอยู่หนึ่งคนนะครับ คือเจ้าของโรงน้ำแข็งทุ่งทองนะครับ มีอยู่ที่ ในเมืองด้วยนะครับ สามกองหรือเปล่านั้นครับ แล้วก็ ที่บ้านพร อีกสาขาหนึ่งนะครับ ทุ่งทองสอง นะครับ ลองโทรเช็คประวัติดูครับว่าผมอยู่ที่นั่น ทำงานอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ เสี่ยแล้วก็เจ๊ เพลงรักเดียวครึ่งเพลงครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปร้องต่ออีกครึ่งหนึ่งให้จบครับ เสี่ยว่าไงครับ ไปร้องให้พี่สาวฟังครับ สวัสดีครับ